อ๋อเบิ่งควายใหญ่พี่น้องครับ มาดูควายใหญ่ครับ นี่ครับ สุดยอดแล้วครับเบิ่งแต่ละตัวพี่น้องครับ
ครับลำดับนี้ขออนุญาตได้ มอบการ ประชาสัมพันธ์การบรรยายเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
ควายใหญ่ควายงามในภาคอีสานให้กับท่านนายก
นี่ครับ ช่องสยามครับ นี่ปานดำ
มงคลมองเพชรเป็นผู้บรรยายเรียนเชิญครับ
โอ้ใหญ่แล้วครับ
ครับ เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านท้องถิ่นจังหวัด
หล่อมากครับหล่อมาก
นายอำเภอ
หล่อทั้งคน
ท่านสจอุทัยท่านรองนายกอบจ
คนจุง
แขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านครับลำดับต่อจากนี้ไปเราจะนำท่านเข้าสู่การโชว์ควายนะครับซึ่งเป็น สัตว์ลาดนะครับ เดินไปทางด้านหน้า เวทีกลางเลยนะครับให้ท่านประธาน
คุณแผนพันล้านครับ
และแขกผู้เกียรติได้รับชมนะครับนะครับ ห้าล้านบาทครับพี่น้องควายตัวนี้
ตัวนี้ห้าล้านบาทครับ
ห้าล้านบาทเป็นลูกของเบิ้มพันล้าน นะครับเดี๋ยวทายาทเบิ้มพันล้านทยอยออกมาเลยนะครับเพชรธัญญาตามมาเลยนะครับ ควายเผือกอีกตัวหนึ่งตัวที่พี่น้องเห็นอยู่หน้าท่านประธานเนี่ยนะครับคือขุนแผนพันล้านนะครับ
คุณแผนพันล้าน
ราคามูลค่าเพิ่นนะครับปัจจุบันนี้ สนนราคาอยู่ห้าล้านบาทนะครับห้าล้านบาทยังบ่ทันมีน้ำเชื่อครับเป็นควายหนุ่มนะครับเป็นควายหนุ่มซึ่งมีอัตลักษณ์ควายไทยครบชัดเจนนะครับบ่ว่าสิเป็น
ห้าล้านบาทครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำ หลังปะบูทองหนู หูใบตองซาด
มาแล้วครับท่านครับ
ขาขาดถุงขาว หางยาวใหญ่ดกลาม ข้อขาดขาวคูหำเพียงเทียงอยู่
คือ
เลี้ยงแล้วหูยืนคู่สง่างามอันนี้คืออัตลักษณ์ควายไทยครับพี่น้อง
อัตลักษณ์ควายไทยครับ
อยู่ในตัวของขุนแผนพันล้านนะครับที่พี่น้องได้เห็นนะครับเป็นทายาทของเบิกพันล้าน
ตัวที่สองมาแล้วครับผม
ท่านนายกครับอันขุนแผนพันล้านนี่อายุจักปีแล้วครับนี่ห้าล้านบาทนี่
สองขวบครับสองขวบเต็มนะครับสองปี แล้วก็แล้วควายตัวนี้ที่สามารถ ขยายโครงสร้างใหญ่โตได้กว่านี้อีกหลายนะครับเพราะว่าเต็มอายุควายนี่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีนะครับ เจ็ดถึงแปดปีจังสิเต็มเต็มร่างเขานะครับ
สังเกตเบิ่งผู้จูงเลยครับพี่น้องครับ
แสดงว่าอีกห้าปีนี่ราคาห้าล้านนี่สิบ่อยู่ซ้ำนี่ล่ะ
โอ้ตัวใหญ่แล้วครับพี่
ถูกป่ะครับ
การน่าจะบ่มีผู้ใดกล้าซื้อแล้วครับ เอากะสิผลิตน้ำเชื่อจำหน่ายจ่ายแจกให้พี่น้องเกษตรกรเพื่อที่ได้นำไปปรับปรุงพัฒนาในคอกเจ้าของนะครับเนาะ
ไปตัวที่สอง
ปีนะครับเป็นลูกของเจ้าพันล้านนะครับเป็นควายสายอุทัยธานีเลือดร้อยนะครับก็ควายตัวนี้
เจ้าเงินดีครับ
ในวันแรกที่เสี่ยยิ่งยงซื้อมา
สุดยอดเลยครับ
มูลค่าสี่ล้านบาทไทยนะครับสี่ล้านบาทไทย
ตัวนี้สี่ล้านบาทครับ
ปัจจุบันนี้มีน้ำเชื้อจำหน่ายนะครับหลอดละห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทนะครับชุดละ ห้าพัน บาทสิบสองหลอด
โอ้ใหญ่ครับ
ถ้าพี่น้องสนใจจะนำไปผสมจริงนะครับฟาร์มยิ่งยงฟาร์มก็ตั้งอยู่ที่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อัตราค่าผสมก็ครั้งละ ห้าพัน บาทนะครับครั้งละ ห้าพัน บาทก็สามารถนำตัวเมียไปผสมจริงกับเจ้าเงินดีได้นะครับ วันทองนะครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ ควายยักษ์ครับของแท้นะครับ
นอกจากนำควายมาวันนี้เสี่ยยิ่งยงก็ยังนำเสื้อนะครับเจ้าหมูหยองตัวเล็กๆเดินข้างหลังเนี่ยครับพี่น้องครับตัวนี้คือเจ้าหมูหยองนะครับเป็นดาว TikTok พี่น้องจะเห็นใน
นี่ครับ เจ้าเงินดีครับเจ้าเงินดี หมูหยองครับตัวเล็กครับเจ้าหมูหยองครับ เป็นควายแคระครับ
TikTok ใน Facebook
นี่ครับ
นะครับ
โอ้น่ารักมากครับ
ใน YouTube หลายๆช่องนะครับได้นำเสนอข่าวเจ้าหมูหยอง ควายตัวนี้นะครับเริ่มแรก ซื้อมาในราคาแม่ลูกนะครับ เจ็ดแสนบาทแต่ทุกวันนี้มีคนให้ราคาถึงแม่ลูกสามล้านบาทแล้วนะครับ
สามล้านบาทครับตัวนี้
เจ้าของก็ยังไม่ขายนะครับเจ้าของก็ยังไม่ขายเนื่องจากว่าเป็นควายที่น่ารักนะครับ
แม่ลูกสามล้าน
ตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปเจ้าขวัญล้านนี่จะให้ลูกที่ หนาทั้งด้านหน้าและก็ด้านท้ายนะครับท้ายจะเป็นท้ายมะนาวตัดก็เป็นควายที่ส่งลูกพันธุกรรม ดีเยี่ยมนะครับ เจ้าขันทองนี่สังกัดอยู่สี่แยกบ้านบ่ออำเภอกำมะลาไสยของเรานี่เองนะครับอัตราค่าผสมก็ครั้งละ
เจ้าขวัญทองครับ
สามพัน บาทเท่านั้นเองนะครับถ้าพี่น้องอยากได้พันธุกรรมของเบิ้มพันล้านก็สามารถติดต่อ เจ้าขวัญทองได้นะครับขวัญทองที่เดินโชว์อยู่ข้างหน้านะครับ ตัวต่อไปครับตัวต่อไปออกมาเลยนะครับเราจะทยอย
ครับสวัสดีครับ
สิริมาฟาร์มครับสิริมาฟาร์มวันนี้นำเจ้าเพชรสาเกตนะครับ
ควายแค่ครับ
เพชรสาเกตเป็นลูกของเจ้าภูเขาไฟนะครับสิริมาฟาร์มสิริมาฟาร์มก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามใช่ไหมครับ ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดนะครับอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สิริมาฟาร์มเพชรสาเกตนะครับไหนเพชรสาเกตยกมือหนะครับเพชรสาเกตอยู่ตรงไหนเอ่ย อ่าสิริมาฟาร์มน่าจะเป็นเสื้อสีเขียวๆนะครับเสื้อสีเขียวๆอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับอยู่ด้านหน้าแล้ว
สุดยอดเลยครับ เป็นบุญตาครับที่ได้เห็น ควายระดับนี้ครับ
ให้ท่านประธานได้ยนโฉมควายตัวนี้นะครับ เพิ่งทำการซื้อขายกันเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เอง ในราคา
ตัวนี้ล่านน่ารักมากครับ ควายเผือกครับ นี่ครับ สูงบ่พอเอวครับผมสูงบ่ถึงเอวครับ
ต่อไปนะครับ
แพ็คคู่เลยครับ
ไซส์เล็กไซส์เล็กโชว์ด้านหน้าเวทีเลยนะครับพันธุกรรมของเจ้าข้าวเหนียวควายแคะที่มีมูลค่าร่วมสิบล้านบาทนะครับเพราะว่าเขาเองสามารถผลิตทายาทออกจำหน่ายในท้องตลาดส่วนมากแล้วถ้าเป็นควายแคะแคะจริงๆนะครับถ้าแคะจริงๆนี่ส่วนมากแล้วก็จะเป็น
ไซส์เล็กครับ
ลูกของเจ้าข้าวเหนียวนะครับที่มีมูลค่าสูงที่สุดในตลาดตอนนี้นะครับวันนี้ไม่ได้นำเจ้าข้าวเหนียวมาให้พี่น้องได้ยนโฉมแต่ว่านำทายาทของเขามานะครับมูลค่าก็หลายล้านบาทเช่นเดียวกั้นวันนี้เอส
โอ เชื่องเลยครับ
เค Farm อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนำโดยคุณหมอสราวุธเศรษฐกิจนะครับได้นำทายาทของเจ้าข้าวเหนียวทั้งสองตัวมาโชว์ให้พี่น้องได้เห็นกันในวันนี้นะครับควายแคะนี่นะครับพี่น้องครับสมัยก่อนเราอาจจะมองว่าเป็นควายพิการนะครับแต่ตอนนี้ตลาดต้องการอย่างยิ่งเนื่องจากว่าเขามีความน่ารักแล้วก็มีความเชื่องฝึกฝน ผ่านการเข้าโรงเรียนสามารถคุกเข่าคุณหมอครับคุกเข่าให้ท่านประธานดูได้ไหมครับตัวนี้
คุกเข่าครับคุกเข่า
คุกเข่าได้ไหม นะครับให้พี่น้องได้ดูนะครับว่าความน่ารักของเขาเป็นยังไงอ่าสวัสดีครับสวัสดีครั่บคุกเข่าน่าขอเสียงตบมือให้
นี สวัสดีครับโอ้เชื่องมากครับ
เอส เค Farm หน่อยครับนี่แหละคือความน่ารักควายสองตัวนี้นะครับผ่านการฝึกเข้าโรงเรียนมาแล้วนะครับผ่านการฝึกจบหลักสูตรเรียบร้อยเพราะฉะนั้นก็สามารถ ให้ควายที่
หล่อมากครับ
ไม่สมบูรณ์แต่เป็นควายที่สมบูรณ์แต่ย่อส่วนลงมาเท่านั้นเองก็เราก็เรียกว่าควายแคะ
สุดยอดนะครับผมพี่น้องครับ ควายแคะครับ สวยครับสวย
ตอนนี้คุณหมอสราวุธก็ผลิตไม่ทันเนื่องจากยอดจองนี่เกือบร้อยตัวนะครับยอดจองเก้าสิบเจ็ดตัวแต่ว่าคุณหมอสามารถส่งให้ลูกค้าได้เพียงสามสิบเจ็ดตัวเท่านั้นเองก็ยังเหลืออีกหลายตัวเพราะฉะนั้นก็เป็นเสน่ห์ของควายไทยอีกอย่างหนึ่งนะครับ เอาต่อไปก้องสยามก้องสยามเดินตามไปเลยนะครับก้องสยาม ก้องสยามจากเบญจมาศฟาร์มนะครับของคุณจักรพงศ์แก้วเคนนะครับ
กล้องเสียมาแล้วครับควายเป็นควายเผือกครับ
ก้องสยามก็เป็น ทายาทของแก้วฟ้านะครับเป็นทายาทของแก้วฟ้า
ทายาทแก้วฟ้าครับ
กับแม่สายปานสุรินนะครับพี่น้องจะสังเกตว่ามีปานดำๆอยู่นิดหนึ่งนะครับอยู่ด้านข้าง
โอ
ฝั่งข้วา
ใหญ่ครับใหญ่ครับ
ของเจ้าก้องสยามเจ้าก้องสยามนี่นะครับย้ายค่ายมาเมื่อสองปีที่แล้วมูลค่าสามล้านบาทนะครับสามล้านบาทปัจจุบันนี้มีน้ำเชื้อจำหน่ายหลอดละห้าร้อยบาทนะครับชุดละ
เต็มจอเลยครับ
ห้าพัน สิบสอง หลอดแล้วก็ยังรับผสมจริงนะครับรับผสมจริงครั้งละ ห้าพัน บาทก็พี่น้องสนใจก็ติดต่อได้ที่เบญจมาศฟาร์มอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนั่นเองขอบคุณก้องสยามมากครับในวันนี้ที่นำทายาทมาโชว์ให้พี่น้องได้ดูด้วยนะครับทายาท
เจอแล้วครับผมหนาตันครับ แข้งขาใหญ่ครับ
สวยงามสีสัน
ตัวสูงครับ
ชมพูอองตองนะครับ
ร้อยเจ็ดสิบสองบวก
นี่แหละเขาเรียกว่าควายเผือกนะครับสมัยก่อนก็เรียกว่าเป็นควายมีตำหนิเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าทุกวันนี้เป็นของหายากเพราะฉะนั้นมูลค่าก็ย่อมเพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับควายเผือกตอนนี้มีมูลค่าสูงมากกว่าควายดำหลายๆตัวทีเดียวนะครับแล้วก็พัฒนาเรื่องโครงสร้างกระดูกนะครับลำตัวเนื้อหนังมาเทียบเท่ากับควายดำหลายๆตัวนะครับเผลอแซงบางตัวด้วยซ้ำนะครับในการประกวดควายไทยนะครับของสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยมีควายเผือกควายดำเข้าชิงแกรนด์แชมป์กัน
ควายดอน
นะครับ
พิมพา
เจ้าเฮงเฮงตัวสีดำใช่ไหมครับเฮงเฮงแล้วก็มีควายเผือกนะครับเป็นควายเพศเมียอีกตัวหนึ่งพิมพามหาเศรษฐีก็เป็นพี่น้องจากจังหวัดมหาสารคามนะครับมีควายเผือกหลายๆตัวอยู่ที่ฟาร์มนะครับเป็นเจ้าของโรงงานลูกชิ้นพิมพามหาเศรษฐี
เฮงตัวสีดำ เก่งมากครับเก่งมากโอ้สุดยอดเลยครับ
วันนี้หันมาเลี้ยงควายก็สวัสดีได้ด้วยนะครับ
มีคุกเข่าครับนั่งคุกเข่าด้วย
สวัสดีด้วยด้วย ควายเพศเมียที่สูงที่สุดในประเทศไทย
ไอรินฟาร์มครับ
มาโชว์ให้พี่น้องได้ยนต์โฉมชื่อ
คนจูงก็สวยครับ
น้องไพลินนะครับน้องไพลินเป็นลูกของช้างอุดรนะครับเป็นลูกของช้างอุดรซึ่งเป็นพ่อพันธุ์ควายที่สูงที่สุดในประเทศไทยด้วยความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรนะครับน้องไพลินตอนนี้ก็ยัง ไม่มีลูกไม่มีทายาทนะครับเพิ่งจะผสมไปนะครับไพลินนี่มีความสูงมากสำหรับควายตัวเมียนะครับก็ถือว่ามีความโดดเด่นในด้านความสูงนะครับ
เป็นควายเพศเมียครับที่สูงที่สุดครับ อืม สุดยอดเลยครับโอ้สุดเลยครับ
เจ้าขวัญเพชรขวัญเพชรบ้านสวยด้วยรักมาไหมครับอ่าเชิญเลยเชิญเข้าสนามเลยขวัญเพชรตัวนี้ครับเป็นของช่างทอมบ้านสวยด้วยรักเพชรนะครับเป็นทายาทของลุงเพชรพ่อควายดังของจังหวัดอุทัยธานีนะครับตัวนี้ก็มูลค่าหลายล้านบาทเช่นเดียวกันปัจจุบันนี้มีน้ำเชื้อจำหน่ายนะครับหลอดละห้าร้อยบาทชุดละ
เก่งมากครับ ยังไม่มีทายาทครับ ตัวนี้ทายาทของลุงเพชรครับ
ห้าพันบาท
โอ
สิบสอง หล้อด
คุกเข่าด้วยครับคุกเข่าด้วยเก่งมากครับ
ก็สามารถสวัสดีครับได้ด้วยนะครับสวัสดีครับคุกเข่าให้ท่านประธาน
โอ้เก่งมากครับเก่งมาก
นะครับ ก็ขอบคุณช่างทองบ้านสวยด้วยรักนะครับที่วันนี้นำเจ้าขวัญเพชรนะครับ มาให้พี่น้องของชัยได้ยนต์โฉมกันนะครับ ตัวต่อไปเลยนะครับตัวต่อไปตัวไหนที่ยัง